สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าวันนี้มาทางของสำนัก Garmin ครับตอนนี้พยายามไล่ปรับเซตให้เรียบร้อยอยู่นะครับ นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่นของ Garmin นะครับมีความสามารถที่หลากหลายกันอยู่ที่ผู้ใช้นะครับต้องการเน้นอะไรเป็นพิเศษบ้าง เหล่านั้นเป็นข้อมูลให้ผมส่วนหนึ่งนะครับ หรือถ้าบางท่านอาจจะไม่มีข้อมูล อาจจะมีข้อมูลไม่มาก อย่างเช่นเพิ่งเริ่มมาตกปลาผมจะสามารถเซตค่าเป็นค่ากลางๆไว้ และที่เหลือเราสามารถคุยกันได้อีก ในการต่อยอดของอุปกรณ์ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับนี่ สองฝั่งครับตรงนี้ คือเขาจะลากเรือเป็นพี่รุ่นพี่ที่เขาตกปลาทั้งสองฝั่งทั้งอันดามันและอ่าวไทยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่ง limit ในของอุปกรณ์เหล่านี้มันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นประมาณของ Garmin ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กองนะครับ ซึ่งเราจะพยายามคุมให้อยู่ใน limit ของมัน แต่ส่วนหนึ่งเราต้องการแยกย้ายต่างๆ ผมจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกทีนึง นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับของทางสำนัก Garmin นะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายนะครับก็จะมีหลากหลายให้เลือกถ้าระบบเรดาร์ก็ตาม อย่างเช่นผมลงข้อมูลไปล่าสุดนะครับ เป็นของรุ่นพี่นะครับ อ่าก็มีเรดาร์นะครับ แล้วก็จอต่างๆนะครับ ซึ่งบางรุ่นก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่สามารถเป็นไทยได้ และที่สำคัญนะครับ เน้นย้ำนะครับ ตอนนี้ก็มีการนำเครื่อง หนีภาษีเข้ามานำเครื่องหิ้วเข้ามา ตรงนั้นนะครับ เมื่อเกิดเกิดปัญหาเกิดอะไรต่างๆ บริษัททางไทยเราไม่ได้รับผิดชอบหรือดูแลอะไรอะไรหรือ support อะไรทั้งสิ้นนะครับ ต้องต้องเช็คกันดูก็คือสำคัญมากคือ เราก็ขอเลขด้านหลังเครื่องของอุปกรณ์เหล่านี้ มันจะมีเลขซีรีส์อยู่ที่บ่งบอกต้นตอว่ามาจากไหนได้บ้างนะครับ เพื่อเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ เพราะว่าผู้ที่รับของจากบริษัทในไทย ท่านจะมีสิทธิ์ หลากหลายนอกเหนือจากการประกันหลังหลังอุปกรณ์หมดอายุ มันจะมีส่วนอื่นอีกเหล่านั้นอาจจะโทรคุยนะครับ เวลาทำการของผมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ น ของทุกทุกวันนะครับ ถ้าวันไหนผมออกเรือ ผมจะลงข้อมูลเอาไว้หน้า Facebook นะครับบางทีผมออกเรือไปลงอุปกรณ์หรือออกไปตกปลากับเพื่อนๆ หรือรุ่นพี่ก็ตามนะครับ นะครับ นี่เป็นบริษัทที่อยู่ที่ภูเก็ต แล้วก็มีที่กทมอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เหลือนะครับอยู่ที่ท่านจะเลือกจ่ายครับว่าจะชอบรุ่นไหนแบบไหนเหล่านั้นให้ข้อมูลผมเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่งนะครับ ขอฝากสำนัก Garmin ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ บังวุดภูเก็ตครับ